Che noi abbiamo nella Chiesa
สมเด็จพระสันตะปาปาฟรังซิสทรงแบ่งปันเรื่องการเป็นประจักษ์พยานของนักพรตทรงตั้งข้อสังเกตว่า
sono la vera forza che porta avanti
นักบวชในอารามแสดงให้เห็นถึงความรักที่มี
il popolo di Dio.
เพื่อทุกคน เช้าวันพุธที่ 26 เมษายน เวลา 9 นาฬิกา สมเด็จพระสันตะปาปาฟรังซิสเสด็จออกพบปะสัตบุรุษในการเข้าเฝ้าทั่วไปประจำสัปดาห์ณลานหน้ามหาวิหารนักบุญเปโตร วันนี้ในคำสอนแบบต่อเนื่องเรื่องความกระตือรือร้นในการประกาศพระวาจาของผู้มีความเชื่อตอนที่2เรื่องการเป็นประจักษ์พยานของนักพรตและพลังแห่งการวอนขอ พระองค์ทรงมุ่งเน้นไปยังบทบาทสำคัญที่นักบวชและภคินีผู้ถือพรตมีต่อพันธกิจของพระศาสนจักร โดยทรงเน้นไปยังนักบุญเกรกอรีแห่งนาเรก นักบวชชาวอาร์เมเนียนในยุคกลางและนักปราชญ์ของพระศาสนจักร ผู้เป็นแบบอย่างอันเจิดจรัสของความรักที่มีให้กับทุกคน มันคือความ
Il Santo Padre dà ora inizio all'udienza generale introducendola con il segno della croce e il saluto liturgico.
รักอันโอบอ้อมอารีที่เราคริสตชนได้รับการเรียกร้องให้ปฏิบัติพระองค์ตรัสว่า
Disponiamoci ad accogliere la sua parola e a ricevere la sua benedizione.
การสวดภาวนาของ บรรดานักบวชและภ คินีผู้ถือพรต คือหัวใจที่เต้นรัวในพันธกิจของพระศาสนจักร
Nel nome del Padre, del Figlio e dello Spirito Santo. La pace sia con voi.
สมเด็จพระสันตะปาปาทรงเริ่มแบ่งปันด้วยคำถามที่ว่า บรรดาผู้ที่อาศัยอยู่แต่ในอาราม พวกเขาจะช่วยเหลือพันธกิจในการประกาศพระวรสารของพระศาสนจักรได้อย่างไร
Cari fratelli e sorelle, buongiorno. Proseguiamo le catechesi sui testimoni
จะดีกว่าไหมถ้าพวกเขาทุ่มเทแรง กายแรงใจไปกับงานเผยแผ่ธรรม
dello zelo apostolico. Siamo partiti da San Paolo
เมื่อทรงตั้งคำถาม แล้วพระองค์
e la volta scorsa abbiamo guardato i martiri
ก็ตรัสตอบดังก้องว่า มันไม่ใช่อย่างนั้น
che annunciano Gesù con la vita
หรอก เพราะบรรดานักบวชและภคิ
fino a donarla per lui e per il Vangelo.
นีผู้ถือ พรต คือหัวใจที่เต้นรัวในการประกาศพระวรสารของ พระศาสนจักรต่างหาก
Ma c'è un'altra grande testimonianza
คำภาวนาของพวก
che attraversa la storia della fede,
ท่านคือออกซิเจนสำหรับสมาชิกทุก คนในพระกายของ
quella delle monache e dei monaci.
พระคริสต์ มันคือพลังค้ำจุนพันธกิจที่ไม่อาจมองเห็นได้และ
Sorelle e fratelli che rinunciano a sé,
มันก็มิใช่เรื่อง บังเอิญที่นักบุญ
rinunciano al mondo per imitare Gesù
เทเรซาแห่งพระกุมาร เยซู
sulla via della povertà, della castità
ท่านก็เป็นภ คินีผู้ถือพรตอยู่ในอารามเช่นกัน
e dell'obbedienza, e per intercedere a favore di tutti. Le loro vite parlano
จาก นั้นพระองค์ทรงมอบอีกตัวอย่างหนึ่งของกระแสเรียกนี้ก็คือนักบุญเกรกอ
da sé, ma noi potremmo chiederci come può
รีแห่งนาเรก
della gente che vive in monastero
นักบวชชาว อาร์เมเนียนในศตวรรษที่ 10 พระองค์ตรัสว่า
aiutare l'annuncio del Vangelo?
นักบุญเกรกอรีท่านใช้เวลา เกือบทั้งชีวิตอยู่ในอารามที่นา
Non farebbero meglio a impiegare le loro energie nella missione e uscendo dal monastero
เร็ก ที่ซึ่งท่าน เรียนรู้เพื่อจะมองลึกลงไปในจิตวิญญาณของมนุษย์
e facendo
และด้วยการผสมผสานบทกวีและการสวดภาวนาเข้าด้วยกันทำให้
la predica fuori del Vangelo,
ท่านบรรลุสู่สุดยอดทั้งทาง
fuori del monastero? In realtà i monaci sono il cuore pulsante dell'annuncio.
ด้านวรรณกรรมและจิต วิญญาณของชาวอาร์เมเนียน และสิ่งที่โดนใจพ่อมาก ที่สุดในตัวนักบุญองค์นี้ก็คือความเป็น
Questo, sono il cuore pulsante.
น้ำหนึ่งใจเดียวกัน
La loro preghiera è ossigeno
ของท่านที่มีให้กับทุกๆคน
per tutte le membra del corpo di Cristo.
การแสดงความเป็นตัวตนของท่านต่อทุกผู้คน ที่ผ่านพบ
La preghiera loro è la
และการตัดสินใจอุทิศชีวิตของท่านในการสวดภาวนาเพื่อเขาเหล่านั้น
forza invisibile che sostiene la missione.
ท่านมองความผิดบกพร่อง
Non a caso la patrona delle missioni è una monaca,
ของมนุษย์ใน ตัวของท่านเองเป็นหลักมิใช่ในตัว
Santa Teresa di Gesù Bambino.
ของผู้อื่น โดยท่านเขียนไว้ ในหนังสือ
Ascoltiamo come scoprì la sua annunciato il Vangelo,
บทเพลงคร่ำครวญผลงานชิ้นเอกของท่านว่า
i martiri non avrebbero più versato il loro sangue.
ข้าพเจ้า เต็มใจรับความผิดพลาดทุกอย่างของผู้อื่นไว้กับตัว
Comprese e riconobbe che l'amore abbraccia in sé
ของข้าพเจ้า ตั้งแต่ของบิดาเขาไป ยันรุ่นลูกหลาน
gente che prega, lavora, prega in silenzio
และข้าพเจ้าจะรับผิดชอบแทน พวกเขาเอง
per tutta la Chiesa. E questo è l'amore che si esprime pregando per la Chiesa, lavorando per la Chiesa nei monasteri. È lungo la storia.
ต่อมาพระองค์ทรงชี้ให้เห็นว่า
E San Gregorio
ด้วยความรักอันโอบอ้อมอารีที่มีต่อทุก
trascorse nel monastero di Narek
ผู้คนนี้
quasi tutta la sua vita.
รวมไปถึงคำภาวนาวอนขอของท่าน
Lì imparò a scrutare
นักบุญเกรกอรีแห่งนาเร็กท่านจึงเป็นแบบอย่างของความกระตือรือร้นในการเผยแผ่ธรรมในตัวของบรรดานักบวชและภคินีผู้ถือพรต
le profondità dell'animo umano e fondendo insieme poesia e preghiera segnò il vertice
อย่างไรก็ตาม
sia della letteratura,
เราก็อาจจะมีคำถามเกิดขึ้นใน ใจก็ได้ว่า
prende cosa succede nel mondo e prega, intercede per questo.
แล้วเพราะเหตุ ใดสิ่งนี้จึงสำคัญและทำไมพระเจ้าจึงไม่ทรงจัดเตรียมไว้ให้เราโดยไม่ ต้องสวด
E così vivono in unione con il Signore e con tutti.
ภาวนาวอนขอล่ะ เป็นเพราะนี่คือธรรมล้ำลึกอันยิ่ง ใหญ่
Uno di loro diceva: io mi sono volontariamente caricato di tutte le colpe,
แต่ อย่างไรก็ตามเราก็พอจะอธิบายได้ค ร่าวๆว่า
da quello del primo padre fino a quello dell'ultimo
พระเจ้าทรง เคารพในเสรีภาพของเราเสมอ
dei suoi discendenti.
ดังนั้นเพื่อให้ แผนการแห่งความรอดของพระองค์สำเร็จไปพระองค์
Come ha fatto Gesù?
จึงทรงต้องการที่จะมีใครสักคนสวด
Prendono su di sé i problemi del mondo, le difficoltà, le malattie,
ภาวนาวอนขอเพื่อผู้อื่นโดยไม่ต้องถูกบีบบังคับ
tante cose, e
ผู้ซึ่งนำคนที่อยู่ห่าง
pregano per loro.
ไกลมาใกล้ชิดกับเขาเพื่อที่เขาจะสามารถทำงานได้ทั้ง
E questi sono i grandi evangelizzatori. I monasteri sono...
ในจิตใจและ ในชีวิตของเขาเหล่านั้น
Ma come mai vivono chiusi e
ดังนั้นจึงขอให้เราหันหา
evangelizzano? È vero,
พระเจ้าด้วยการสวดภาวนาและเป็นผู้เสนอวิงวอนในนามของทุก
perché con la parola, l'esempio,
ผู้คนเช่นเดียวกันกับนักบุญเกรกอรีแห่งนาเร็ก
l'intercessione e il lavoro quotidiano sono un ponte di intercessione per tutte le persone e i peccati,
ที่สุดพระองค์ทรงสรุปโดยทรงเน้นย้ำว่า
popolo di Dio. E Da cui viene
ความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันที่มีให้กับ
l'abitudine che ha la gente, il popolo di Dio,
ทุกๆคนนี้ มิ ได้มีเฉพาะในตัวของนักบุญเกรกอรีเท่านั้น
quando incontra un consacrato, una consacrata, gli dice: prega per me,
หากแต่เป็นลักษณะ ชีวิตของบรรดาภคินีและ
prega per me,
นักบวชผู้ถือพรตทุกคน
perché sa che c'è una preghiera da intercessione.
ผู้ซึ่งแบกรับปัญหาของโลก
Ci farà bene,
ความยากลำบากต่างๆนานา ความเจ็บป่วย
nella misura che noi possiamo,
และอีกหลายต่อหลาย อย่างรวมถึงการสวดภาวนาเพื่อผู้
visitare qualche monastero,
อื่นเช่นเดียว
perché lì si prega e si lavora.
กับพระเยซูเจ้าด้วย ผู้ถือพรตในอารามมักจะสาละวนอยู่กับหน้าที่การงานและการสวดภาวนา
Ognuno ha la propria regola, ma lì hanno le mani sempre occupate, occupate col lavoro, occupate con la preghiera.
ของพวกท่านเสมอ ดัง นั้นทุกครั้งหากเป็นไปได้
Che il Signore
ขอ พวกเราหาเวลาไป
ci dia nuovi monasteri, ci dia monaci e monache
เยี่ยมพวกท่านที่อาราม เพราะมันจะทำให้เรารู้สึกด
che portino avanti
ี
la Chiesa con la loro intercessione. Grazie.